สวัสดีค่ะ พวกเรา Trasher Bangkok นะคะ วันนี้เราจะมา React MV
I
I S T J
ของน้อง Dream ครั้งที่แล้วเรา React อันนี้เป็นไง Broken Melody ใช่
Broken Melody
เพลง Playlist ใช่ รอบนี้ก็คือ Title และ ISTJ
เออ
เพราะว่าเป็นแบบ เอ็ม บี ที ไอ เป็นบุคลิก
บุคลิกภาพ
ของอ่า
I เป็นอะไร introvert
introvert
into into the universe
เขามีshowcase ชื่อว่า introvert ด้วยตอนเนี้ยเพิ่งออกมาเออเห็นอยู่แบบแบบเมื่อกี้เข้าไปส่องทวิตแต่ว่าไม่กล้าดูเยอะกลัว
อ๋อเหรอ
spoil
น่ะ
เออฉันอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงเลือกบุคลิกนี้มาในการทำเพลงเอ่อ title อันนี้ของ
เออ
NCT
ไม่แน่ใจ
แต่ว่าแบบอาจจะน่าสนใจหรือเปล่าเป็นผู้ชายน่าสนใจอย่างนี้หรอ
ใช่
ISTJ คืออะไรนะ
พอเป็นแบบ
บุคลิกนักวิเคราะห์
คือนักวิเคราะห์เป็นคนที่แบบว่าชอบ plan ชอบแบบว่าคิดวิเคราะห์จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยกล้าเสี่ยงอะไรอย่างนี้เขานี่ไปแอบแอบดูมาคนที่มีแบบชัดเจนที่สุดที่เราน่าจะรู้จักกันดีก็คือเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์
อ่า อ่
อ่
อ
าห่
า
า
รือว่าเขาจะตีว่าน้อง Dream เป็นแบบอัจฉริยะเรื่องแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบ
เออแต่ละคน
เก่งเรื่องแบบ
เออ
character อย่างงี้เปล่า
วิเคราะห์แบบ ฉันจะเอายังไงกับเธอดีนะจะจีบเธอยังไงอะไรอย่างนี้อันนี้ก็มั่วๆซั่วๆเลยนะ
คิดมาแล้วว่ารักเธออุ้ยเขามี tracklist ออกมาด้วยอ่ะเมื่อกี้
เออ
อืมอ๋อ
แบบอัลบั้มนี้ทั้งหมดว่าจะมีอะไรบ้างสิบเพลงปะ
สิบเพลง
ปาปาดูดีกว่า
ปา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 
เออ Real World
เอ้ย
Real World อันนี้มัน
เอ็ม บี ที ไอ World
Real World มันคือการซ่อนของ เอส เอ็ม Universe อีกแล้วหรือเปล่า
หรอจักรวาล เอส เอ็ม
เออที่
เฮ้ยเป็นเขาเขาเป็นเขาวงกตอะ ฟันเฮา
ไปเปิดได้ทำไม
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเท่อะ
มาคารุจัดจัง
ว้าย นี่ไงวัดสายตาเมื่อกี้วัดสายตา
ฉัน
อาจารย์ อ๋อ นี่เป็นเป็นจักรวาล
อุ้ยแฮชานำสีผมเหรอ
อ๋อ
เออฉันเลิก
นี่เราแบบว่า
อืมอินจูน่ารักอ่ะ
เฮ้ยคิว
หุยคิวคิวจึ้งมาก
บาปนี่ไงทีเจ
เออ
ว้าย
พี่ซอง
แต่นอ
เอ้าแล้วทำไมจังหวะการออกเขาแบบ
พี่นอก
ไม่ให้เราได้ปุ้ยเจนเจเจโน่ใช่ไหมเจโน่มันหล่อ
อุ้ย
ฉันนั่นหรอมะ
มาก
โอ้ยชอบคนนี้ แต่จะรักแต่มาเลย
โอ้
เฮ้ย
เธอเท่มาก
เฮ้ย
อุ้ยน้องมาร์คไถ่ข้างด้วยอ่ะ
ไปไหนอะทำไมเขาเหมือนแบบโดนจับไปแบบทดลองอะไรอย่างนี้เลยวะ
มันเป็นจักรวาลของ เอ็ม ทีเอ็ม
โห
ทีไอวี
เอ็ม บีที ไอ
มักเน่คน นี้น่ารักมาก
บี ทีไอ
โห
อื
อุ้ยโคตรเท่เลยว่ะ
ม โอ้น่ารัก
ท่อนอย่างนี้ก็ต้องเป็นเทชานนะไม่ใครเป็นไม่ได้นะ
เนาะ
อืม
ตอนนี้เขากำลังมี อี เอส ที เจ ด้วย
โห
เจอแล้วเอ้ยชอบเหรอชอบเท่านี้จริง
เฮ้ย
โห
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นตอนเป็นมา
โอ้ย
งานช็อตของ เอส เอ็ม ต้องมาเพลงตัดแปะสไตล์
เออ เข้าสู่โลก
เอสเอ็ม
อีกโลกหนึ่งไงอีกโลกหนึ่งไง
เอส เอ็มจริง
อ๋อไปอีกแล้ว
นี่ไง
หนึ่ง Exit
ๆ Next
Next X
โอ้ยเดโน่
หูแจมินใช่ไหม
เจมิน
จามิน
เฮ้ย
เอ็น เอฟพี
แต่น้องเขา
จีซองน่ารักนะ
จีซอง
เออ
นะ
เฮ้ย
อ๋ออะไรออกมาได้แล้วเหรอ
เอ็ม บี ที World
Let's get down
Down come closer อ่ะ
นู่น
อุ้ยเขาหายไปแล้วเธอเขาไปเขา
ไปแล้วว่ะ
ออกจากโลก
ไปไหน
ไป
เอ็ม บี ที ไอไง
อะ
แล้วไปแล้ว
ไปกองยาแล้ว
ไปไหน
ไปแล้ว
กอนยาว
หล่อไป
ไปกอง
เหรอ
ผูกกองยาเลยเหรอ
ยาแล้ว
ใช่เหรอ
เธอไปไหน
ก็ไม่รู้เพราะว่าพูดถึง Real World เพราะว่าแบบอย่างเพลง aespa ก็จะมี Real World กับกวางยาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เอส เอ็ม ยังจะคงคอนเซปต์อันนี้เอาไว้อยู่ไหมอะไรเงี้ย เอส เอ็ม ซีอยู่
แต่ aespa เขากลับมา Real World แล้วนะ
เออกลับมา Real World แต่ก็เห็นว่าเขาพยายามที่จะแทรก เอ็ม บี ที ไอ อันอื่นอะเอาไว้ในเพลงด้วย
เรียวเขาแต่ว่าเมื่อกี้เขียนว่าเอ่อ
ใช่
เอ็ม บี ที ไอ World นะ
ใช่ใช่
คือ
เออ
ตรงตรงประตูอะ
แต่ว่า เรารู้สึกว่าหรือว่า I ISTJ เนี่ยไม่ใช่ตัวน้องแต่ว่าเป็นตัวของผู้หญิง เพราะว่าเหมือนมันดูแบบเข้าไปในเขาวงกตอะไรสักอย่างที่มันแบบ
หรอ
ออกมา
ลึกลับอะเนาะมันดูแบบต้องหาทางออกพอจริงๆอะ
เออ
ในในวีมันมีจะบอกบอกตลอดเลยว่า next exit ก็คือหามีน้องทุกคนจะวิ่งไปทางออกอะ
ใช
เอ่อ
อ๋อเป็นด่านปะ
อืม
ใช่ใช่เหมือน
เพราะว่า
ใช
เป็นแต่ละด่าน
อัน่เนี้ยเหมือนคือ welcome ก็คือคนหนามา
อ่ะเข้าสู่ทุกคนเข้าสู่
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยมันบอกว่า
เอ็ม บี ทีไอ World
arrive arrival
เนี่ยก็จาก Real World ไปเอ็ม
เออ
บี ที ไอ World ป่ะ
อ๋อ
เอ
ใช
เหมือนจุดมุ่งหมา
เออว่า
่
ยที่เราจะ
อ
จุดมุ่งใช
ไปอ่ะ
เออว่า
่ แล้วแล้วแล้วเราว่าแบบน้องๆแต่ละคนน่าจะแบบเป็น character ของ เอ็ม บี ที ไอ ของตัวเองหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าอย่างจีซองก็เออเป็น ไอ เอ็น อะไรสักอย่างอะ
อ่าฮะ
ไม่รู้นะอันนี้ไม่นุ่มไม่แน่ใจนะ
อืม
หรือว่ามันคือการค้นหา บุคลิกของตัวเอง
ตัวเองปะ
เอออันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ
แต่ละคนเออเนี่ยแต่ละคนก็แบบดูมันจะแบบมาจากต่างที่มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะสุดเพราะสุดท้ายตอนจบก็คือน้องออกไปจาก
แต่ว่าเท่มาก
เอ็ม บี ที ไอ World ได้ที่ขึ้นรถ
ใช่
เออ
ออกไป
เออ
เหมือนแบบหมดด่านอะ
เออเหมือนแบบ
เกมเกม
ค้นหาตัวเองเจอแล้วอะไรเงี้ยออกมา
หาเจอแล้ว
เออ
ดีกว่า
เออ
อืมโหแต่เจโน่เจโน่คือแบบ
เจโนหล่อมากเลยอะ
หล่อมากเท่มาก
เนี่ย
คือช็อต
เจโน่
เนี่ย
ช็อตที่จีซองมาแล้วเจโน่ก็โผล่มาแบบตกใจ
มันเร็วมากเลยนะ
เร็วมาก
อันนี้หรอ อันนี้หรอ
แบบประมาณสองสามคำแล้วเจโน่ก็โผล่มา
เนี่ย เขา
แต่เจโน่ก็ผมผมสีนี้ดีมากเลยอะ
ใช่
สีอ่าไลแลก
เออตั้ง
ดีมาก
ปะ
ตั้งแต่แบบ
หล่อ
ม่วงปะวะ
Candy อะ
เจโน่เหมือนอันนี้ Quicksilver อะรู้จักมันเป็นตัวละครในมาในในมาเวลอะ
ว่าเป็น Quicksilver เป็น
เร็ว
เออเออ
ยี่ห้อเนี่ย
ไม่ใช่ตัวละครในมาเวลที่แบบ
มาเวลที่วิ่งเร็วๆที่แบบเร็วๆปะ
เป็นน้องของแวนด้าเออของแวนด้าแม็กซิมอฟแบบเหมือนมาก
เออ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 
เราเราเป็นคนฟังเพลง NCT DREAM บ้าง แต่ไม่เคยได้ยินเพลงท่อนที่น้องแบบเปลี่ยนเหมือนแบบ aespa ขนาดนั้นอะ
ใช่
เออใช่
เหมือนครู
ไม่เคย
เออนี่
ช็อต
เหมือนกัน
ครั้งแรกของ
รู้สึกว่ามันแปลกใหม่สำหรับน้องดีอะ
อืม
beat แบบ เอส เอ็ม
อยู่ๆพอ
เออพอ
S
เ
เป็น
M S M
อยู่ๆก็
ออ
S M
มีการแบบ เปลี่ยน
อ่าอ่าเปลี่ยน
beat มา
พอเขาเท่านั้นก็ร้องแบบ
อืม
อืม
vocal เลยแท
เออว่าเข้าไปเลย
อืม
ชานร้องเลย
เพราะว่ามันก็เราว่าเหมือนเพลงก็ร้องเร็วๆเร็วๆมา <laughs> เพลงเนี้
อืม
ใช่
เพลง
ยแบบ
ใช่ใช่
ก็เพลงทั้งเพลงอ่ะเป็น
เพลงร้องเร็วอ่ะ
NCT อยู่แล้ว
ใช
อืม
สไตล์แบบนี้ที่
่
beat หนักๆเต้นหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเปลี่ยนเป็นท่อนอีกท่อนหนึ่งอ่ะมันก็แบบเฮ้ยมันก็แปลกใหม่สำหรับน้องเพราะไม่เคยได้ยิน
อืม อืม
Dream เซนจะต้องกรีดกับลุคที่แบบเท่ขึ้นโตขึ้นผมเป็นผู้ใหญ่
อืม
ให้ตกใจอ่ะ
ตั้งแต่
เออเท
ให้ช็อก
เออ
่
อ่ะถ้าเกิดแม่แม่คนไหนที่โดนตกจาก
เด็ก
Candy มาแบบที่โดนตกใหม่ๆอะเนาะโดนตกจาก
เออเออตั้งแต่แคน
เออ
Candy มาแล้วก็อยู่ๆ
ดี้อ่ะ
อาจจะไม่เคย
มาเจอนี้ก็
โตแหละลูก
เห็น
อืม
โต
ใช่ไหม
ลูกโตเป็นหนุ่ม
ๆอืมไม่ได้ลุคที่
เอาลูกโตเป็น
แล้วจ้า
แล้ว
อืม
โอเค
โอเคอะใครดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้กับพวกเราช่อง Trasher ที วี แล้วก็ติดตามทุกช่องทางที่เรามีด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย